ตู้แอมป์ Marshall นะครับ Stanmore สอง อาการเปิดไม่ติด เราได้แก้ไขเรียบร้อย ลองเชื่อมบลูทูธ โอเค ทดสอบนะครับ
โอ้ยละน้อ พี่ชายเอ๋ยคิดฮอดเจ้า อายเอ๋ยย้อนว่าคิดฮอดเจ้านั่งกอดเขาอยู่ผู้เดียวบ่ได้เลี้ยวหา ผู้ใหม่ คือเจ้า ดอกว่า อายเอ๋ยตั้งแต่เจ้าทิมปาตาหลังบ่หันแนมน้ำตาน้องบ่มีค่า พ่อสิรัง ให้อายอยู่ พ่อสิคู่ อายกลับมา พ่อสิจอง ขานเอิ้นใจคืนมา คิด ต่อตั้ง หน้า จากคือแต่กี้ โอ้เดพี่ชายเอ๋ยคนเคยห่วมสู้ยอดพระทูบอนเจ้ายังบ่มีไผซ่อนน้องนี่นอนกอดน้ำตาหลับบ่ลงเลยซัก
โอเคครับ เสียงดีมาก